วรรณกรรมอมตะ ของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พนมเทียน ในศิวาราตรี บทที่ เก้าสิบห้า เสียงสิง ระหว่างที่อัศกันและทหารแตกทัพของตนด้านด้นฟาราตรีไปในป่าเพื่อจะกลับถิ่นของตนนั้น เวชยันต์และโจรบริวารทั้งหนึ่งร้อยซึ่งผละจากการเลี้ยงดูของเหล่าทมิฬก็กลับมาถึงผาสิงคำรณ ยามนั้นรัตติกาลอันดำสนิทได้ครอบคลุมโลกไว้สิ้นนายโจรตะโกนสั่งบริวารให้ปลดปล่อยม้าและเข้าพักผ่อนในคูหาอันเป็นรังตนเอง พอโหนตัวลงจากหลังม้าหมายจะนิทราด้วยความอ่อนเพลีย นักกุลาขุนโจรผู้เป็นบิดาเลี้ยงและทุกขติก็ปราดเข้ามาถึงพูดอย่างรีบด่วนว่า เสียงหมู่สิงคำรนโกนจนาดก้องเป็นที่ผิดปกตินักทางลำธารน้ำด้านป่าอินทนินอาจจะมีเหตุผิดวิกลใดๆขึ้นเจ้าจะไม่เร่งไปดูทีหรือ เวชยันต์เอะฤทัยในทันทีเงี่ยโสสดับฟังเสียงสิงที่แว่วมากับลมแผ่วเบาด้วยระยะทางอันห่างไกลเพียงครู่เดียวก็ตระหนักแน่ในรหัสแห่งเสียงสิงอันผิดปกติบอกเหตุด้วยสัญชาตญาณอันเคยชินกับกลุ่มเจ้าแห่งมวลสัตว์เงยขึ้นสบตานกุลาทุกขติและอามินพลางเม้มโอดแน่น จริงอย่างเช่นที่พ่อกล่าวมีอะไรผิดวิกลขึ้นแล้วเราไปดูกันเถิด นกุลาและทุกขติขึ้นม้าในทันทีอามินผู้กำลังจะลงจากหลังม้าก็กลับตื่นพร้อมขึ้นเวชยันต์ก้มลงหยิบคบเพลิงอันใหญ่ขึ้นสี่อันจุดไฟสว่างแล้วส่งให้แก่นกุลาทุกขติอามินคนละคบตัวเองเพ่นขึ้นหลังม้านำออกมานอกคูหาใช้คบเพลิงสาดสว่างวูบส่องทางมีทหารโจรหมู่หนึ่งจะตามออกมาด้วยแต่นกุลาร้องสั่งให้อยู่คูหาพักผ่อนตามเดิมด้วยเกรงว่ากำลังม้าและคนที่มากกว่าสี่ขึ้นไปอาจจะเป็นผลรบกวนกลุ่มสิงห์และเกิดอันตรายขึ้น เวชยันต์ควบม้าเหยาะนำบิดาโจรและทหารคู่ใจทั้งสองเลียบฉนวนหน้าถ้ำพักตัดลงสู่แนวป่ากระถินอันดูสุกนวลอยู่ด้วยแสงเงินยวงของจันเสี้ยวแล้วมุ่งหน้าไปยังลำธารในป่าอินทนินอย่างระมัดระวัง เพียงมินานนักก็บรรลุถึงธารน้ำสังเกตเห็นสีน้ำตาลเข้มของกลุ่มสิงหราชเดินสะบัดย่างอยู่ขวักไขว่พร้อมทั้งเสียงขู่คำรามสะเทือนเลื่อนลั่นภาพเบื้องหน้านั้นปรากฏอยู่ในแสงเดือนและรัศมีคบเพลิงที่ส่องวาบนำทางเข้าไป จักรพรรดิแห่งสิงห์ร้องเตือนบิดาและขุนโจรทั้งสองให้ชะลอม้ามาหลบอยู่ทางเบื้องหลังม้าของตนและชูใต้ขึ้นเปล่งเสียงเป็นภาษาสัตว์เกิดก้องไปเบื้องหน้านั้น มิทันจะขาดแก้วเสียงแห่งเวชยันต์สิงหราชร้องก้องตอบมาในทันทีเวชยันต์เตือนม้าของตนซึ่งฝึกไว้จนเจนกับสาบสิงห์เป็นอันดี มิได้ตื่นตระหนกตกใจเหยาะย่างเข้าไปใกล้ฝูงสิงห์ปลีกห่างออกมีอาการประหนึ่งจะให้การสักการะนบนอบต่อนรสิงห์ผู้เป็นเจ้ายืนจับกลุ่มคำรนอยู่ในลำคอเป็นเสียงยาวเยือกบอกอาเพศ นักุลาอามินแลทุกขติเตือนม้าให้ติดตามหลังเวชยันต์ไปอย่างสงบ เบื้องหน้าสิงห์หนุ่มปาลูกวัว ยืนสะบัดหางแก้วตาแวววาวสะท้อนแสงคบเพลิงขวางอยู่เบื้องหน้าของม้าเวชยันต์เพียงพินิจชัดและได้สดับเสียงคำรนนายโจรก็จำได้ในทันทีว่าสิงห์ตนนั้นคืออังคะเชษฐาร่วมฐานธาราของอัวลาแม่สิงห์สมัยเมื่อตนยังเยาว์เวชยันต์แย้มเยื้อนทักทายเจ้าถิ่นผู้คลุกคลีมีชีวิตร่วมกันมาราวกับจะเป็นพี่น้องร่วมอุทรเป็นสำเนียงที่รู้กันในภาษาสัตว์ใจความว่า ดูก่อนท่านผู้เปรียบเสมือนเชษฐาร่วมอุทรกัมปนาทแห่งเสียงอันบอกเหตุแห่งท่านแววไปสู่โสตข้าแล้วและข้าได้ตามมาเพื่อจะประจักษ์คดีขอท่านได้แจ้งในยุบนเหตุเถิด จ่าฝูงออกเสียงคำรามตอบมาเบาๆสดับได้ประหนึ่งฟ้าครางแว่วมาแต่ไกลนักอุลาอามินและทุกขติมิอาจจะเข้าใจอันใดได้นอกจากจะแว่เสียงกระซิบของเวชยันต์ว่า มีอะไรผิดแผกทางช่องผาหัวแรงฟางโน้นแน่แล้วเราจะตามอังคะไปเพื่อได้ประจักษ์ด้วยตาทุกคนบังคับม้าไว้ให้มั่นอย่าให้เกิดการตื่นตระหนกหรือทำเสียงขึ้นในขณะนี้เป็นอันขาดจะเกิดอันตรายจากบริวารสิงห์เหล่านี้ สามโจรเบื้องหลังของเวชยันต์สงบจิตแทบจะมิหายใจบังคับม้าให้เดินด้วยอาการปกติตามหลังเวชยันต์ไปซึ่งบัดนี้สิงห์จ่าฝูงเยื้องยุรยาตเป็นสง่านำล่วงหน้าข้ามลำธารไปก่อนแล้ว คบเพลิงทั้งสี่ดวงสว่างพอที่จะนำทางได้รางๆเพราะแสงจันทร์อันนวลสกาวทอลำลงมาทับเสียเวชยันต์เดินม้าตามอังคะเว้นระยะห่างพอควร เพียงครู่เดียวก็บรรลุถึงชะง่อนผาหัวแร้งอันเป็นแหล่งสถิตของแม่มดวาชิกาณที่นั้นสิงห์หนุ่มเดินไปยังซากศพของนางวาชิกาที่กองอยู่กับพื้นหินเสมือนจะชี้บอกอยู่บนครั้นแล้วก็เพ่นแวบหายเข้าไปในชะง่อนผามิได้อยู่รอช้าอีก แสงคบที่ส่องกราดไปกระทบร่างของแม่มดทำให้ทั้งสี่อุทานออกมาอย่างตกใจเพ่นม้าพรวดเดียวถึงตำแหน่งนั้นและกระโดดลงส่องคบเพลิงดูเพื่อความแน่ใจในทันที แม่มดวาชิกา เสียงเวชยันต์อุทานก้องขึ้นขณะที่สำรวจดูร่างนั้น ธนูสองดอกปักอกตายสนิทนักกุลาส่องคบในมือของตนกราดไปรอบบริเวณในทันทีพบรอยเท้าม้าย่ำกลาดเกลื่อนเป็นทางมาจากลำธารน้ำ แน่แล้วหาใช่ใครอื่นไม่มันจะต้องเป็นไอ้อัศกันอย่างมิพักต้องสงสัยมันลอบหนีผ่านมาทางนี้และสังหารนางวาชิกาด้วยจิตอันเหี้ยมโหดแห่งมัน อามินและทุกติกระโดดออกไปทำการสำรวจรอยเท้าม้าและร่องรอยหลักฐานบริเวณใกล้เคียงนั้นทันทีส่วนเวชยันต์กัดทนจนนูนเป็นสันทอดเนตรศพนางวาชิกาแล้วเงยขึ้นสบตาบิดาตะลึงงันพูดอะไรไม่ออกไปครู่ใหญ่ ไอ้อัศกันไอ้ดิรัจฉานชาติผู้มีหัวใจของรากสดสิงสถิตอยู่ ในที่สุดก็คำรามออกมาในลำสออย่างข้างแค้นแทบกระอักออกมาเป็นโลหิตหัตถ์ทั้งสองกำแน่นและสั่นริกริก ดูเอาเถอะมันรังควานล้างผลาญแม้กระทั่งผู้สงบปราศจากพิษสงใดๆที่จะเป็นอันตรายแก่มันแม้แต่ปลายก้อยเปรียบไม่ผิดอันใดกับคชสารบ้ามันอาละวาดเกะกะไปในไพรสนจู่เข้าล้างผลาญแม้ใบพฤกษาที่สั่นไหวข้าจะตามไปจิกหัวสับเสียมิให้แขนคอกา เวชยันต์แผดเสียงออกกึกก้องเพ่นผลทยานยืนขึ้นด้วยพิษโทสะข้างแขนแต่นักกุลารั้งตัวไว้มั่น ช้าก่อนเวชยันต์อัศกันได้ผ่านมาทางนี้นานแล้วและถึงเราจะติดตามก็คงจะไม่ทันหรอก นอกจากจะเสียการโดยเปล่าประโยชน์ประการหนึ่งเล่าสังเกตดูรอยเท้าม้านั่นสิเจ้าจะเห็นเครื่องหมายดอกจันอันประดับไว้กับเกือกม้าของสินธุไส้ศึกแห่งเราปรากฏเด่นชัดอยู่บ่งความหมายว่าสินธุเป็นผู้นำอัศกันผ่านมาทางนี้ด้วยอุบายที่เราได้นัดหมายกันไว้แล้วการติดตามไปย่อมจะเสียผลขึ้นได้จงปล่อยให้มันผ่านไปครั้งหนึ่งก่อนเถิด นักกุลาชี้ให้เวชยันต์มองดูรอยดอกจันที่ปรากฏอยู่กับกีบม้าข้างหนึ่งอันเป็นสัญลักษณ์บ่งความหมายแทนตัวสินธุทิ้งไว้ให้แก่เหล่าโจรได้ทราบตามรหัสนัดหมายนักกุลากล่าวแผ่วต่ำต่อมาว่า หลังจากแตกหนีการจู่โจมของพวกเจ้าที่ถ้ำนาคราชแล้วอัศกันและทหารเหลือตายสมสารผ่านมาทางนี้โดยมีสินธุเป็นผู้นำทางให้พวกเราที่ผาสิงจึงมิไหวทันว่าอัศกันจะผ่านมาทางด้านนี้ส่วนสินธุนั้นก็คงจะมีเหตุผลของตนในอันที่จะปล่อยชีวิตของอัศกันไปก่อนไม่ได้นำเข้ามาสู่กรงเล็บของพวกเราเสียในระยะนี้ทางที่เหมาะที่สุดสำหรับเราในขณะนี้จะพึงกระทำก็คือนำเอาซากของแม่มดวาชิกาไปทำการฝังเสียที่บริเวณผาสิง ไอ้อัศกันหนอช่างใจดำอำมหิตกระไรเช่นนี้ เวชยันต์อุทานออกมากับตนเองอย่างมิสั่งสลดพิศดูซากของแม่มดด้วยความสังเวชหฤทัยเหลือที่จะกล่าว แม่มดวาชิกามีกำเนิดมาเคียงคู่กับผาสิงห์บรรพตไม่ได้เคยก่อกรรมทำเข็ญให้แก่ผู้ใดเลยนอกจากจะคอยดักอยู่ปากทางผ่านเพื่อทำนายเหตุการณ์ให้แก่คนทั่วไปอันเปรียบเสมือนได้รับโองการจากสวรรค์ให้มีหน้าที่ปฏิบัติเช่นนั้น ครั้นแล้วไอ้อัศกันผู้เปรียบเสมือนเขียดเพิ่งเกิดวันซืนก็ได้ใช้มืออันบาปหนาของมันพิฆาตนางเสียเสมือนมนุษย์กระจ้อยร่อยบังอาจโค่นไม้ใหญ่ที่มีอายุนานนับด้วยหมื่นปีอนิจจาเคราะห์กรรมอันใดหนอทำให้แม่มดวาชิกาต้องมาจบสิ้นไปด้วยน้ำมือของไอ้ทรชนคนถ่อยเช่นนั้น ยิ่งคำนึงถึงมวลเหตุต่างๆเวชยันต์ก็ยิ่งขุ่นเคืองอาฆาตแค้นอัศกันทับทวีเหลือที่จะกล่าวคิดเจ็บใจตนเองที่ได้เคยไว้ชีวิตปล่อยปละอัศกันให้กำแหงหาญอยู่มาได้จนทุกวันนี้ทั้งที่ถ้าจะผลาญเสียอัศกันก็คงจะพินาศสูญสิ้นไปหลายครั้งหลายคราวแล้ว ทว่าแต่แล้วก็ข่มอารมณ์อันเกรี้ยวกราดนั้นลงสั่งให้ขุนโจรคู่หทัยทั้งสองนำศพนางแม่มดขึ้นหลังม้าและเร่งรีบเดินทางกลับผาสิงห์โดยเร็วในวาระนั้นตามคำแนะนำของบิดาโจร บทที่เก้าสิบหก อิทธิมารยา จากนั้นมาเป็นเวลามินานนั้น กองทัพทมิฬแห่งลูตาก็อัญเชิญนางโรหิตา ในพระนามแห่งเจ้าหญิงยามารตีมาถึงกองรอคอยรับเสด็จแห่งจักรพรรดิสหัสเดชาซึ่งตั้งขบวนอยู่ณขันธสีมารอบในของอาณาจักรศิลาวดี ข่าวร้ายที่ถูกพวกอสกันปลอมตัวเป็นโจรเดรัจฉีดักปล้นเจ้าหญิงยามาเมื่ออยู่ในอารักขาของกองทัพทมิฬขณะเกิดพายุสลาตันกลางป่าได้ถูกปิดไว้อย่างมิดชิดมิได้แพร่งพรายออกไปแม้แต่น้อยหนึ่งสมดังเช่นที่เวชยันต์นายโจรได้คเนการไว้ทุกประการณที่นั้นสหัสเดชามิได้เสด็จมาในกองทัพรอรับเจ้าหญิงด้วยคงแต่งตั้งให้สุทัศน์ขุนพลคู่พระทัยรับสนองพระบรมราชโองการ เพื่อรอรับเสด็จเจ้าหญิงแทน โรหิตาผู้ถือกำเนิดมาในสกุลราชปุโรหิตและได้รับการฝึกปรือเล่ห์กลมายาของจารสตรีมาเป็นอันดีแล้วก่อนหน้าที่จะเดินทางมาแทนองค์เจ้าหญิงผู้เป็นนายิกาประกอบกับไหวพริบปัญญาแห่งนางเองซึ่งเป็นคนเฉลียวฉลาดอยู่แล้วก็รู้แจ้งแก่ใจทันทีที่มองเห็นขบวนต้อนรับนั้นว่า การยินยอมส่งตัวเจ้าหญิงยามารตีตามปรารถนาของสหัสเดชาโดยง่ายนั้นได้ก่อให้เกิดการกำเริบใจและดูแคลนแก่ศิลาวดีเป็นยิ่งนัก พิสูจน์ชัดได้จากท่าทีของฝ่ายศิลาวดีซึ่งให้พระเกียรติเจ้าหญิงเพียงส่งขุนพลมารับเท่านั้น องค์จักรพรรดิเองมิได้เสด็จมาดังเช่นที่ได้กล่าวอ้างไว้ในราชสารถึงพระเจ้ากรุงเทวทหะ นางให้เกิดความขุ่นเคืองอยู่ในใจและหมายมั่นเตรียมพร้อมที่จะเผชิญพักกับสหัสเดชาผู้กำแหงหาญเพื่อดำเนินเล่ศึกตามแผนซึ่งได้รับบัญชามาจนเต็มความสามารถแห่งนาง อีกทั้งคะเนได้ในทันทีว่าสหัสเดชาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความทรนงลำพองและประมาทนัก ซึ่งจะเป็นหนทางให้นางใช้อิทธิมารยาและความเย้ายวนเป็นเครื่องมือล้วงเข้าไปในส่วนอันลึกล้ำได้โดยง่าย พินิจเงื่อนเหตุได้แล้วเช่นนั้นนางก็สำรวมอยู่ในอาการสงบไม่ได้สำแดงเช่นไรออกมาให้มีพิรุธเปลี่ยนการอารักขาของกองทัพทมิฬมาอยู่ในขบวนรับเสด็จของขุนพลสุทัศน์แห่งสหัสเดชาบายพักมุ่งสู่ศิลาวดีนครต่อไป จวบจนกระทั่งบรรลุถึงเขตมหานครและขบวนกิตติยศยิ่งใหญ่ได้เคลื่อนมาหยุดอยู่ยังหน้าปรางปรามหาปราสาทสหัสเดชาจึงเสด็จออกมารับโรหิตาจากวอทองของพญาคชสารที่ทรุดหมอบลงจักรพรรดิแห่งศิลาวดีทอดพระหัตถ์ส่งไปให้แก่โรหิตาเพื่อให้ก้าวลงจากวอและจูงเคียงข้างเสด็จดำเนินขึ้นไปสู่ท้องพระโรงรัฐท่ามกลางกองทหารเหล่าพฤทธามาตย์และทวยประชาชนที่เฝ้าแหนทัศนาอยู่ขนาดแน่นหน้าพระลาน ดูก่อนพระราดา เหตุการณ์ทางฝ่ายศิลาวดีนครฟากนี้ก็ได้ดำเนินไปตามฐานะและเหตุการณ์โดยไม่ได้มีสิ่งใดนอกเหนือไปกว่าเท่าที่ควรจะเกิดขึ้น สรุปได้ก็คือศิลาวดียินดีฮึกเหิมยิ่งนักที่ได้เจ้าหญิงยามารตีมาสู่เมืองตนสมดังเช่นมติอันหนึ่งอันเดียวของทวยประชาทั้งอาณาจักรและตกราตรีเดียวกันนั้นสหัสเดชาก็เสด็จเข้ามาสู่ปราสาทอันจัดไว้สำหรับเจ้าหญิงยามารตีซึ่งโรหิตาแทนในนามของเจ้าหญิงได้เตรียมอยู่แล้ว สหัสเดชามีความปรารถนาอันแรงกล้าอยู่ในองค์เจ้าหญิงมาก่อนโดยภาพพจน์ที่ได้เกิดขึ้นจากเพลิงพินอันมีคาถาอาคมขลังของทัศยุจอมายากร ครั้นเมื่อได้ประสบนางโรหิตาซึ่งโดยแท้ที่จริงก็ละไม้เหมือนราชธิดาแห่งพิษณุมหาราชอยู่แล้วเช่นนั้นก็ให้ปิติปลาบปลื้มพระราชาหรือไทยจะหาไหนตรงเข้าประทับร่วมบรรจถรรับสั่งสนทนาปราศัยปฏิสันถานเป็นพิธีซึ่งนางก็ทูลสนองโต้ตอบยุบนตามแผนซึ่งได้ตระเตรียมไว้ก่อนแล้วโดยไม่ได้มีอันใดบกพร่อง ครั้นแล้วราตรีดังกล่าวนั้นเองสหัสเดชาก็เป็นบุรุษที่สามผู้เพลิดเพลินเอมโอดอยู่ในสภาพสาวและความงามแห่งเรือนร่างของนาง บุรุษที่หนึ่งคือทัศยุชูรักอุปมาหนึ่งอาจารย์ผู้ฝึกเล่ห์สวัสดให้จนช่ำชองมิผิดอันใดกับม้าศึกเจียนสงครามบุรุษที่สองอัศกันผู้โมหันใช้พละกำลังข่มขืนเอาด้วยใจมิสมัครก่อให้เกิดความชาชินครั้นบุรุษที่สามคือสหัสเดชาอันเป็นหน้าที่ของนางโดยตรงจะพึงหลีกเลี่ยงเสียมิได้ประกอบกับความท้อทอดอะไรในชีวิตทำให้นางไม่ได้มีความลังเลกระดากกระเดื่องในอันที่จะพลีกายอย่างใดเลยยอกย้อนแยบยนไปด้วยจริตมารยาอันละมุนละไมสร้างความทะยานและตายพระทัยสนิทให้แก่สหัสเดชาเป็นอเนก แรกเริ่มแห่งการบำเรอสวาทนางก็พลิกพลิ้วดีดดิ้นขอผัดผ่อนเกียงงอนให้ทำราชพิธีเสกสมรสสถาปนานางขึ้นเป็นราชินีถูกต้องตามราชประเพณีเสียก่อน ครั้นเมื่อสหัสเดชาตะบึงตะโบมด้วยฤทธิ์คลั่งปานคชสารบ้ามันนางก็แซงบ่ายเบี่ยงอ้างว่าอ่อนเพลียในการเดินทางและยังมิสั่งกำสดในการพลัดพรากจากพระชนกและอาณาจักรเดิมของตนมา จนล่วงเข้าดึกดื่นค่อนคืนคะเนแน่ว่าในอุระของสหัสเดชาโชนไปด้วยไฟราคะเหลือที่จะระงับได้แล้วตลอดจนพร่ำปลอบโยนวิงวอนนางด้วยมัทุรสวาจาหวานล้อมนานาประการจึงแซงทำเป็นอ่อนใจโอนอ่อนผ่อนตามย้อนทอดกายเป็นรัฐาสวรรค์นำสหัสเดชาผู้หลงเล่ห์เคลื่อนคล้อยขึ้นสู่สุขาวดีแมนสวงตามจิตปรารถนา และอันว่านางคชสารตระกูลดีซึ่งได้ผ่านการฝึกปรือของหมอควานเยี่ยงทัศยุมาแล้วเยี่ยงโรหิตานั้นครั้นเมื่อตกทอดไปเป็นพาหนะของผู้ใดก็ชอบที่จะให้ความสุขารมจำเริญใจแก่ผู้อยู่บนหลังได้อย่างวิเศษ จะเยื้องไปทางซ้ายหรือจะย้ายไปทางเบื้องขวาก็เนิบนาบนุ่มนวลมิได้ขรุขระหยาบคายก่อให้เกิดความสะเทือนแก่ผู้ขับขี่ดังเช่นคชสารตระกูลเลวไร้การฝึกอื่นๆประการหนึ่งเล่าสหัสเดชาแม้จะเป็นจักรพรรดิชาติเกรียงไกรก็หาได้มีความจัดเจนชำนาญอยู่ในชั้นเชิงเล่ห์กลมารยาของอิทธิไม่จึงมัวเมาหลงปลื้มจนลืมตนและไม่มีโอกาสที่จะสำนึกได้เลยว่านางเป็นสตรีผู้ซึ่งพรหมจารีย่อยยับสังเวยให้แก่ชายอื่นมาแล้วถึงสองอุปมาได้หนึ่งในควานช้างผู้อ่อนเชิงคัชะ พอขึ้นหลังสับได้ด้วยตะขอคู่มือทัศนาโลหิตทะลักหลั่งจากบาดแผลและนางคชะดิ้นสะบัดครวญครางอยู่เร่าๆสำแดงอาการบ่งชัดว่ามิเคยตะขอมาก่อนเช่นนั้นก็กระหยิ่มทะยานใจยิ่งนักสำคัญแน่ว่าตนจับได้ช้างเผือกประเสริฐซึ่งไม่เคยเป็นคู่บุญของใครยอมให้ขับขี่ลงขอมาก่อนนอกจากตนซึ่งเป็นควานแรกก็เร่งขอทิ่มแทงโดยมิได้ยั้ง เสกมนตราผูกกำกับตามพิธีการแห่งหมอควานเพื่อจะให้นางเสวตคตสวามิภักดิ์ยอมเป็นพาหนะแก่ตนต่อไปเบื้องหน้า การเป็นผู้ผ่านเชิงมาแล้วของนางโรหิตาจึงได้ให้ความบันเทิงในด้านกามาพิสมัยแก่สหัสเดชาอย่างล้นเหลือดุจสุราบานที่ต้มกลั่นและฝังดินไว้เป็นเวลาแรมนานย่อมจะให้ความเมามายไร้สติแก่มานพผู้ดื่มอย่างเผลอสติและทรนงตนมากกว่าสุราบานที่เพิ่งจะต้มกลั่นใหม่ฉะนั้น ทิวาราตรีผ่านพ้นไปสหัสเดชาตกเป็นทาสเสน่หาในอำนาจแห่งความงามอันตรึงใจ และรสกามานุภาพของเจ้าหญิงยามารตีปลอมอย่างมิอาจจะถ่ายถอน สรรพสิ่งที่พลันดำเนินไปตามจุดมุ่งหมายแห่งพิษณุมหาราชทุกประการโดยมิได้บกพร่อง บัดนี้ปรากฏเป็นที่ระบือไปทั่วทุกภพแล้วว่ายามารตีอรไทยคือราชินีแห่งมหาอาณาจักรศิลาวดีมิ่งมเหสีของสหัสเดชาโดยได้รับการอุภิเษกสยุมพรและสถาปนาโดยถูกต้องตามราชประเพณีทุกประการ พิษณุมหาราชเงี่ยโสตสดับฟังข่าวนี้อยู่ด้วยความอิ่มเอมพระทัยพร้อมรอยแย้มสวนอย่างมีชัยซึ่งได้แอบซ่อนอยู่ในสีพระพักตร์มิดชิด มินานนักข่าวลับจากโรหิตาก็ทยอยผ่านมาอย่างมหาราชเป็นระลอกโดยอาศัยการผ่านของทัศยุผู้ส่งต่อ อันข่าวจากโรหิตาไส้ศึกลอบแจ้งมาให้พิษณุมหาราชได้ทรงทราบเช่นไรนั้นพวกโจรเดรัจฉีแห่งผาสิงคำรนและพวกกู้ชาติมิลักขะทุกหน่วยก็พลอยทราบไปด้วย โดยการซ้อนรอยลึกล้ำของทัศยุผู้เรืองปัญญา วันต่อวันและคืนต่อคืนที่ค่อยๆพ้นผ่านไประหว่างความลุ่มหลงมัวเมาของสหัสเดชาซึ่งเปรียบเสมือนไม้ใหญ่แข็งแรงแต่เปลือกนอกแต่แก่นในถูกปลวกชอนชัยปรุโปร่งออกเป็นลำดับนั้น ทางฝ่ายพิษณุมหาราชก็ได้เตรียมการรัดกุมมั่นคงขึ้นทุกขณะ ซ่อนงำปฏิกิริยาไว้อย่างมิดชิดไม่ได้สำแดงเป็นพิรุธให้ฝ่ายตรงข้ามเห็น ทัศยุคงรับราชกิจใกล้ชิดอยู่ในราชสำนักของศิลาวดีใช้ปฏิภาณไหวพริบและเล่มายาศาสตร์อันเยี่ยมยอดของตนลอบติดต่อพบปะกับโรหิตาอยู่เสมอโดยสหัสเดชามิได้ทรงระแวงหรือทราบข่าวแต่ประการใดเลย เขาได้ใช้ความสามารถในขบวนอิทธิศาสตร์ทั้งสิ้นคลุกคลีใกล้ชิดอยู่กับบรรดานางสนมกำนันอันชิดเชื้อกับโรหิตาก่อให้เกิดความลุ่มหลงภักดีอย่างคลั่งไคล้และช่วยเหลือนำทางให้ได้พบกับโรหิตาตลอดจนปกปิดเรื่องไว้เป็นความลับไม่ได้แพร่งพรายออกไปเลยแม้แต่น้อยนอกจากรู้กันในหมู่นางสนมกำนันเหล่านั้นวงจำกัด นางผู้กำความลับเหล่านั้นถูกจอมายากรผูกจิตด้วยอำนาจรสเสน่หาและลิ้นลมระคนด้วยคาถาอาคมไว้หมดสิ้น ราตรีใดก็ตามที่สหัสเดชาผู้เป็นราชสวามีมิได้เสด็จมาประทับแรมคืนด้วยโรหิตาราตรีนั้นทัศยุจะต้องปรากฏกายอยู่เหนือแท่นบรรจถรอันอ่อนนุ่มเคียงข้างนางแทนร่วมพิรมเสพสุขและรับข่าวสารอันนางจะทูลไปยังพิษณุมหาราชอันทัศยุรับมาจากนางเพื่อส่งต่อไปยังเทวทหารนครและหน่วยกู้ชาติมิลักขะของตนพร้อมๆกัน อันว่าดอกกุบชกะ ซึ่งได้แย้มกลีบสยายบานเพื่อรับแสงจันทร์เต็มที่และได้รับการคลึงเคล้าจากภมรเพื่อถ่ายรสสุคันธเกสรผลัดเปลี่ยนไปมาชอบที่จะเบ่งบานชื่นฉ่ำตระการตาขึ้นเป็นทวีคูณฉันใดโรหิตาก็อุปมาดุจดอกกุบชกะฉันนั้น นับแต่จากเทวทหารนครมาสู่การเป็นราชินีแห่งสหัสเดชานางก็ยิ่งทวีความงามเบ่งบานเอิบอิ่มไปทั่วสารพางกายส่วนแห่งสรีระก็ขยายงดงามเป็นอเนกอุระเต่งเต้าเติบตระหง่านยวนฤดีโสนีเล่าก็ผึ่งขยายอวบอัดสั่นไหวอยู่ริกริกประหนึ่งจะยั่วใจบุรุษให้ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ยามเมื่อนางเยื้องย่างพลิกไหวน้ำเสียงมีกังวานหวานยะเยือกปานระฆังเงินเนตรก็พราวฉ่ำยะเยิ้มไปด้วยน้ำเสน่หาจะเคลื่อนไหวยุรญาตหรือสายญาตินิทราล้วนอยู่ในอากัปกิริยาลักษณะชวนให้ร่วมเสน่หาทั้งสิ้น นับราตรีสหัสเดชาทรงหลงลืมเรื่องอื่นใดที่ดำริไว้แต่แรกหมดสิ้นรำลึกถึงแต่อย่างเดียวเพียงความงามอันโสภิตแห่งโรหิตาผู้เป็นมเหสีไส้ศึก และทัศยุผู้มีลักษณะการอันใดมิผิดกับวิรานกระหายผู้จ้องที่จะขโมยมัจฉาย่างเนื้อหวานนั่นเล่าก็เว้นเสียมิได้ที่จะย่องเข้ามาขโมยปลาทิพย์ของสหัสเดชาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ตามเมื่อผู้เป็นเจ้าของได้รับกายผละจากการครอบครองออกไป แม้จะชั่วระยะเวลาอันสั้นและบุตรวิดจะประสบกับความหายนะเพราะสภาพอันเสี่ยงภัยนับได้หลายครั้งหลายคราซึ่งดูจะเป็นความโอชะขนองใจยุยั่วให้เร่งกระทำเพิ่มขึ้นยิ่งนัก ส่วนนางโรหิตาเมื่อได้รับความอบอุ่นเปรมใจจากชู้รักเดิมอันสำแดงว่ามิได้ทอดทิ้งผละจากนางไปสมดังสัญญาที่ได้ให้ไว้นางก็บังเกิดความปิติปลาบปลื้มนัก แม้จะหวาดเสียวพรั่นพรึงหวั่นว่าสหัสเดชาจะจับได้และความจะแตกขึ้นก็ตามนางก็ยังมีความสุขปฏิบัติงานที่ได้รับบัญชามาจากพิษณุมหาราชด้วยกำลังใจอันมีแรงดันเพิ่มเป็นทวีคูณ